เสียยายวันเจอแล้วนี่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 ต้นงวงช้างเห็นไหม ยายวันบอกว่าสาธุบุญบารมีมามีก็ขอให้ได้เจอยายวันว่า เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วเนาะ อันนี้ก็ใช่แต่มันแก่แล้วเราก็อยากได้เราจะเอารากมันเนี่ยเห็นไหม เห็นไหม
มีตรงเนี้ยมีตรงไหน
นี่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 
เดี๋ยวฝนตกก็ขึ้น
นี่นี่นี่
เดี๋ยวฝนตกขึ้น
เอาเมล็ดมันได้ไหมตา
ต้นเพาะนานเก๋งอ่ะ
ฮะ
เก๋งอ่ะ
ใช่ไหม
เออแก่ไปเลย
ใช่ไหม เนี่ย FC เอาได้ไหมเนี่ยเมล็ดมันเนี่ย
ถาม
ถามมัน <laughs> ต้องเหมือนว่าถามมันสิ คุยกับใคร <laughs> นี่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 จะเอานี่อุ้ยบุญเอาเสียมมาตา ตาเอาเสียมมาให้ด้วย ได้แล้วได้แล้ว FC เอ้ย
แล้วฝนตกก็หลักอีก
เราเสียดายจังเลยไอ้ลูกที่มันไม่แห้งเนี่ยทำไงอ่ะ FC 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 เฮ้ยยายวันได้แล้ว ถ้าใครมีบอกให้เขาขุดต้นเล็กๆมาให้หนูเด้อ
เดี๋ยวฝนตกจะขึ้นต่อไปเลย
ขึ้นเนี่ยหนูว่าหนูเห็นบ้านตังหวนมีนะแกตาฝาดหรือเปล่าเขาว่าให้หนู เฮ้ยนี่ได้แล้วได้แล้ว นี่เห็นไหม ไหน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 อีกนั่นตังหวนเมื่อกี้นะ ขุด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 ตาขุดขุดขุด นี่นี่ข้างในนี่ก็มีนี่ตังหวน นี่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 
มีหลายต้นเนี่ย
เอารากมันเด้อเอาหมดนั่นแหละเออ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย อุ้ยมดคันไฟอีละ
ออกไปห่างหมดทุ่ง
นี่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 ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว FC FC
เดี๋ยวใส่ถุง
เออเอาใส่ถุงอ่ะนี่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  นี่อีกต้นนึง เฮ้ยเนี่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 ยหาจนได้หาจนเจอ ดีใจดีใจมากมากเลยดีใจมากมากเลยดูสิดูสินี่เห็นไหมเนี่ยเนี่ยแต่เสียดายอันนั้นมันเนาะเม็ดมันเนาะ ยังไม่แห้งอ่ะ วางไว้นะเออนะ ได้แล้วได้แล้วได้แล้วนี่นี่นี่ในนี่นี่ นี่นี่เห็นไหมเนี่ยแต่ต้นมันแก่ไม่เป็นไรหรอกแต่ก็ได้เม็ดมาเนาะ แต่สองต้นนี้จะเอาไปปลูกไม่รู้มันจะเป็นหรือเปล่านะแต่ต้นมันเขียวอยู่ เนี่ยจะเอาไปปลูก นี่ นี่ สองต้นนี้จะเอาไปปลูก นะ อันนี้ก็จะเอาไปต้มเดี๋ยวจะถามสายบุญก่อน เนาะ ไหนๆดีใจมันถูกหวยเมื่อวานไม่ถูกหวยเลยวันนี้ดีใจมาก